สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันพุธที่ 9 กันยายน 2563 เช้าวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้แถลงผลการประชุมผู้บริหารระดับสูงสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายอำนาจวิชยานุวัฒน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กล่าวถึงผลการประชุมที่มีอยู่ 4 เรื่องดังนี้ค่ะ คือ 1. การบริหารงบประมาณปี 2564 ที่คาดว่าจะมีพรบงบประมาณปี 2564 ภายในสิ้นเดือนกันยายน และจะดำเนินการต่อในเดือนตุลาคมนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ในขณะนี้เป็นช่วงของโควิด -19 ซึ่งได้แจ้งสำนักนโยบายและแผนการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหน่วยงานที่มีงบลงทุนอยู่ดำเนินการ คาดว่าจะดำเนินการได้เสร็จสิ้นภายใน 15 กันยายนนี้ค่ะ เรื่องที่ 2 นะคะ จากสถานการณ์โควิด -19 ที่ประเทศเพื่อนบ้านติดเชื้อ ก็ได้รับการรายงานมาว่าที่โรงเรียนในสังกัดสพฐ.ได้รับเชื้ออยู่ 2 โรงเรียน จึงกำชับให้ทางผู้อำนวยการสำนักลงไปดูข้อมูลรายละเอียดและตรวจสอบการทำงานของแต่ละพื้นที่ ทั้งนี้ในกรณีที่จะปิดโรงเรียนได้นั้น ถึงแม้จะมีอำนาจหน้าที่ของผู้อำนวยการโรงเรียนที่ปิดโรงเรียนได้ 7 วัน แต่ถ้าจะให้ดูข้อมูลให้ชัดเจน และสามารถนำข้อมูลที่ได้มาเป็นประโยชน์กับพื้นที่ในกรณีที่จะปิดโรงเรียนนะคะกรณีที่เกิดสถานการณ์โควิด -19 โดยให้ขออนุญาตทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดนั้นๆ ให้การพิจารณาจะได้เป็นการที่จะดูแลในเรื่องของการควบคุมโรคติดต่อได้ และนี่ก็คือสิ่งที่ได้กำชับไปค่ะ 3. จากนโยบายของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องของการลดการบ้าน การปรับวิธีการประเมินผลของนักเรียน ลดเวลาเรียนโดยจะจัดกิจกรรมการสอนเชิง Active Learning ให้มากขึ้น และให้คุณครูนะคะได้ใช้กิจกรรมเช่น Project Based Learning ในเรื่องของโครงงาน หรือแม้แต่การเรียนการสอนที่ใช้การเรียนรู้จากสถานการณ์จริง ซึ่งก็มอบหมายให้ทางสำนักวิชาการทดสอบเรื่องนี้ และทำรายงาน และมอบให้เขตวิทยาการศึกษาโรงเรียนดำเนินการให้เสร็จสิ้น ภายในวันที่ 15 กันยายนนี้เช่นเดียวกัน และ 4. การประเมินครู ประเมินโรงเรียน และประเมินนักเรียน ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีนโยบายให้ดูว่าการประเมินลดลงได้ไหม โดยให้ครูสอนและจัดเตรียมการเรียนการสอนรวมไปถึงการดูแลเด็กให้ครูมีเวลาอยู่กับเด็กมากที่สุดเด็กจะได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้ได้มอบให้สำนักติดตามประเมินผลไปตรวจสอบดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่จำเป็นที่ต้องประเมินต่อส่วนกิจกรรมไม่จำเป็นนะคะสามารถลดได้หรือไม่
มีว่างทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะคะมี 3 สำนักนะคะ ที่จะเรียก
ที่เป็นนโยบายท่าน นายกรัฐมนตรี และก็นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการลดการบ้าน นะครับ เรื่องการปรับวิธี ประเมินผล วัดประเมินผลของนักเรียน แล้วก็ ลดเวลาเรียน หมายความว่าเป็นการที่เราจะจัดการเรียนการสอนโดยใช้ การเรียนการสอนโดยใช้ Active Learning นะครับให้มาก แล้วก็ให้คุณครูนั้น ได้ใช้กิจกรรมนะครับ เช่น Problem Based Project Based หรือเรื่องการโครงงาน หรือแม้แต่เรียนการเรียนการสอนที่ ใช้การเรียนรู้จากสถานการณ์จริงนะครับ ซึ่งก็ มอบให้ทางสำนักวิชาการสำนักทดสอบไปขับเคลื่อนเรื่องนี้ แล้วก็รายงานทำเสนอขึ้นมา แล้วมอบให้เขตพื้นที่การศึกษาโรงเรียนดำเนินการเสร็จสิ้นภายในวันที่ 15 กันยายน ตามที่เคยดำเนินไปแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้คร่าวๆว่าละแต่ผมยัง มีข้อจำกัดบางประการ เช่น ข้อมูลจากโรงเรียน ข้อมูลจากเขตพื้นที่การศึกษาที่เขาเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ย ยังรับฟังนะครับ แล้วก็ส่งไปที่ ตามที่สำนักวิชาการกับสำนักทดสอบคิดไว้แล้วเนี่ยเราจะส่งไปที่ เขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนลองปฏิบัติดูก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นในภาคเรียนนี้จะเป็นการที่ทดลองในสิ่งที่แนวคิดนี้นะครับ เพื่อจะเป็นการขับเคลื่อน ต่อไปเราจะแจ้งแนวทางไปนะครับว่าเช่น ในการเรียนการสอนที่ใช้ห้องเรียน พยายามที่จะเรียนให้จบในห้องเรียนในชั่วโมงเรียน นะครับ
อืม
แล้วก็ใช้การเรียนการสอนแบบใช้เทคโนโลยีช่วยนะครับในการพัฒนาการเรียนการสอนแบบ Flip Classroom นะครับการเรียนการสอนแบบ
อืม
Project Based นะครับหรือ Problem Based ซึ่งโรงเรียนก็ทำอยู่แล้ว ลองทำที่ว่า กิจกรรมที่มีอยู่เนี่ยให้โรงเรียนไปทำเสร็จแล้วก็มีอะไรที่จะต้องเติมอีก
อืม
คือบางโรงเรียนบอกว่าเด็กต้องเรียนต่อต้องไปหามหาลัยต่อมหาลัย ประสานงานเรื่อง portfolio ได้หรือไม่นะครับหรือมีกิจกรรมอื่นที่เกี่ยวข้อง
อืม
เราจะลงรายละเอียดพวกนี้ลงไป แล้วส่งไปให้ เขตพื้นที่การศึกษากับโรงเรียนไปทดลองดูเสร็จแล้วมีอะไรที่บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เพราะอะไร
อืมไปทดลอง อืม อืม
ต้องสื่อสารต้องสื่อสารครับเป็นคำว่าวันนี้คือการสื่อสารก็ต้องให้โรงเรียนช่วยสื่อสารนะครับเพราะจริงๆอยู่ใกล้ชิดเด็ก ใกล้ชิดผู้ปกครองมากกว่า จริงๆแล้วหลายคนเข้าใจผู้ปกครองหลายคนเข้าใจ ที่บ่นมาวันนี้ผู้ปกครองบ่นว่ามีการบ้านเยอะเกินไป
เยอะเกินไปใช่
เด็กเด็กทำการบ้านไม่ได้พักเลยไม่ได้เรียนเลย ครูมานั่งสอน5คนให้การบ้าน5คน
อืม
ถ้าเกิดครู5คนมาคุยกันให้การบ้าน1คนได้ไหมหรือ2 คนได้ไหมเป็นการบ้านที่จำเป็นจริงๆได้ไหมหรือเรื่องอื่นๆที่เรามาเทคโนโลยีช่วยได้ไหมเช่นวันนี้เรามีออนไลน์
อืม
on air เรียนได้อยู่แล้ว เด็กก็สามารถเพิ่มเติมจากกิจกรรมพวกนี้